อนหน้านี้ก็เคยเสนอไปแล้วนะครับว่าราคาหมูนี่แพงจริงๆนะฮะถีบตัวกันตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบขึ้นมาหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบล่าสุดหนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมคนเลี้ยงก็แทบจะไม่รอดเจ้าของเลี้ยงเองก็แทบจะไม่ไหวไปดูรายงานพิเศษตรงนี้กันเลยครับ
โรงเรือนเลี้ยงหมูถูกปล่อยทิ้งร้างมานานเกือบปีหลังเกษตรกรรับมือปัญหาโรคระบาดไม่ทันการล้างบางสิ้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์และหมูขุนที่มีอยู่กว่า สองพัน ตัวนับเป็นครั้งแรกในชีวิตเกษตรกรเลี้ยงหมูเกือบ ยี่สิบ ปี คุณผู้ชมดิฉันอยู่ในคอกหมูนะคะเดิมทีเนี่ยเต็มไปด้วยหมูขุนมากมายสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรค่ะโครงสร้างที่เห็นเนี่ยก็ลงทุนกันเยอะนะตารางเมตรละ สองพัน บาท ทั้งโรงเรือนนี่คุณผู้ชมล้านกว่าบาทเลยนะคะและที่สำคัญคือได้รับผลกระทบไม่ได้เลี้ยงมานาน เก้า เดือนล้างบางหมูไปหมดเลยเพราะว่าโรคระบาดค่ะก็อยากจะเรียกร้องให้รัฐบาลหาเงินชดเชยมาเยียวยาให้สามารถฟื้นอาชีพขึ้นมาได้ค่ะ สำหรับราคาขายตกต่ำตั้งแต่มีข่าวโรคระบาดพื้นที่ใกล้เคียงขณะที่ต้นทุนราคาอาหารสัตว์ก็พุ่งสูงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่กลางปีที่แล้วสูงสุดในรอบ สิบสาม ปีค่าใช้จ่ายตกเดือนละกว่า หกแสน บาทหรือวันละเกือบ สามหมื่น ทุกวันนี้ปลูกผักสวนครัวขายได้บ้างแม้เม็ดเงินทดแทนไม่ได้แต่อาศัยเยียวยาจิตใจให้ผ่านพ้นความเศร้าเตรียมขยายพื้นที่เพาะปลูกเพิ่มเติมช่วงที่ยังเลี้ยงหมูไม่ได้
พ่อค้าคนกลางเขาก็กดพวกเรา เขาก็บอกว่าหมูพอ ว่ามีข่าวโรคมาต่างคนก็ต่างเทขายออกมาหมูก็มาล้นอยู่แต่ตลาดหน้าเขียงไม่ได้ลงราคาแต่พ่อค้าคนกลางเขาก็ซื้อเก็บใส่ห้องเย็นไว้เราขาดทุนยับเยินตั้งแต่มกราเรื่อยมาจนถึงเมษาแม่พันธุ์แม่ปดจากปัจจุบันโลละห้าสิบแปดบาทเราเหลือโลอยู่ถึงยี่สิบห้าบาทที่เราขายได้หมูขุนจากโลละแปดสิบบาทแต่เราขายได้แค่โลละห้าสิบบาทหมูรุ่นจากราคาที่ว่าขายกันได้โลสี่สิบบาทเราขายกันจริงได้โลสิบห้าบาท ยี่สิบบาทแค่นั้นเองธนาคารมีหนังสือเตือนคือไม่มีเงินส่งดอกเบี้ยไม่มีเงินหมุนเวียนเพราะหมูตายกันหมด
ตัวแทนสมาชิกสหกรณ์ปศุสัตว์และสัตว์น้ำจังหวัดฉะเชิงเทราล้อมวงหารือสะท้อนแนวทางความช่วยเหลือร้องผ่านทีมข่าว
ก็ควรจะต้องปล่อยให้ไปตามกลไกของมัน เพราะต้นทุนมัน แปดสิบหก บาทกว่าแล้วนี่ หมูตวงต้องใช้เงิน สองร้อย กว่าบาทเฉพาะป้องกันโรคเคมีภัณฑ์ทุกตัวในเวลานี้มันขึ้นหลายสิบเปอร์เซ็นต์มาก ต้องมาอย่างเร่งด่วนด้วยนะ การฟื้นฟูรายย่อยเนี่ยสมาชิกสหกรณ์ร้อยกว่ารายณเวลานี้เหลือประมาณไม่ถึง ยี่สิบ รายที่มีหมูนอกนั้นตายหมด
ระยะยาวดูแลโครงสร้างราคาอาหารสัตว์หนุนสร้างแลบให้สหกรณ์และยกระดับรายย่อยให้เป็นฟาร์ม จี เอ็ม พี ทีมข่าวเศรษฐกิจรายงาน
แทบจะไม่เคยเห็นฟาร์มหมูร้างนี้เกิดขึ้นนะครับ